สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน เมื่อนี้ก็จะมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านโนนบกอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้อง กับพ่อสมคิดเพิ่นจะเปิดจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถามพ่อสมคิดกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวอีกนะครับ
ครับสวัสดีครับผมพ่อสมคิดครับ บ้านโนนบกครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูเฮาเนี่ยแหละครับ
บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ยครับ
084
084
788
788
3952
3952เฮามาเปิดจักตัวครับเมื่อนี้
ว่าจะมาเปิดโคมหนึ่งครับโคมแม่ลูก
เปิดโคมหนึ่งแม่ลูกเนาะ
ครับผม
เปิดโคมหนึ่งแม่ลูกครับพี่น้อง เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับแม่นี่
สายป่านสุรินทร์ครับ
สายปานสุรินทร์ความสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
143ครับ
143ประกันตำนี้เนาะ
ครับประกันตำนี้ครับ
ประกันตำนี้ครับสำหรับอัน ควายแม่พันธุ์นะครับ ผสมมาแล้วบ่ครับ
ผสมได้อยู่ประมาณ2 เดือนนี่แหละครับ
2 เดือนก็พอได้ไปครับ
พ่อรับจ้างนะครับ
พอรับจ้างเนาะ
ครับผม
ผสมโตบ่ครับ
ผสมโตครับผม
ผสมโตนะครับพี่น้อง ได้2 เดือนเนาะ
ครับได้2 เดือน
รับประกันท้องบ่ครับนี่
ยังไม่ได้ตรวจท้องครับว่าจะตรวจท้องให้อยู่ครับ
ครับถ้าผู้ใดสนใจสิตรวจท้องให้เนาะ
ครับผม
ครับโอ้สูงครับสำหรับแม่นี่ครับโคมแม่ลูกนี่เขาเปิดเท่าไหร่ครับ
ว่าจะเปิดอยู่แบบประมาณ12 หาครับ
125,000 บาทเนาะ
แม่นครับ
แม่เพิ่นสูง143เนาะ
แม่นครับ
ครับสูง143นะครับมาเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นนะครับ ครับเบิ่งครับพี่น้องโอ้ลำตัวใหญ่หนาท้าย ใหญ่นะครับเงาหางใหญ่ ครับพี่น้องหางเป็นพั่วนมซีเต้าเนาะครับ
ครับผม
ท้องที่ใดครับนี่
ที่ท้องที่2เนี่ยนะครับ
ท้องที่สองเนาะ
ครับผม
อันนั้นเป็นลูกโต
ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกเนาะเอาหยุดเบื้องด้านหน้าก่อนครับ ด้านหน้าปาดพี่น้องเขาอุ้มบาด ครับตาแต้มแจ้มจ้ำ ชัดเจนนะครับอ่องข้อสองอ่องเออบักเผาใหญ่ครับเรียบน้อยกอดดีบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีครับ
ครับบ่มีครับพี่น้องเบิ่งครับว้าโถครับพี่น้องแม่นี่มาสูงคักสูงแน่เชิดเทอเลอเลยครับพี่น้องลำตัวใหญ่หนาครับ ครับสูงดีนะครับลูก ท้องแรกนี่ลูกตัวโอ้ท้องที่สองนี่ลูกแรกเนาะ
ครับแม่นครับ
ครับนี่ครับเอามาเบิ่งลูกเพิ่นลูกเพิ่นนี่เป็นสายใดครับนี่
ลูกเพิ่นนี่อัน สายมันทับพอคุ้มฝูงแม่มาครับมาไหมครับเพราะว่า
พอคุ้มฝูงเนาะ
แมนครับ
ได้จักเดือนแล้วครับนี่
ได้4 เดือนครับ
ได้4 เดือนนะครับพี่น้องป้าดเถอะพี่น้อง ลำโตใหญ่หนานะครับ เบิ้งครับ ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ แข้งขาดีลำตัวใหญ่หนาครับ ได้4 เดือนครับเอาไปเป็นพอ พันจะครับพี่น้องครับผู้ใดมองหาควายผู้น้อยนะครับ ซื้อโคมแม่ลูกนะครับ เบิ้งครับพี่น้องโอ้ตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนนะครับ ควายผู้ครับพี่น้องโอ้ลำตัวใหญ่หนาทรงลูกสวยสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้ครับ เบิ้ง
งามครับลูกงาม
ลูกงามเนาะครับพี่น้องเบิ้งครับ โอ้แน่นเปี้ยเลยครับพี่น้องลูก ตัวผู้นะครับควายผู้น้อยครับ ครับเอาไปจับสัตว์ครับพี่น้อง ครับเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์ได้เนาะ
ได้ครับ
ครับพี่น้องเบิ้งลำตัวครับอัตลักษณ์ดีชัดเจนครับ ครับงกมาหาแม่เพิ่นอีกครับพี่น้อง เบิ้งแม่เพิ่นอีกลำตัวโอ้ใหญ่หนาครับพี่น้องใหญ่ครับ สูงครับพี่น้อง เปิดอยู่ที่
20,000
125,000 บาทบ่ครับ
แมนครับ
เอาบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับ
084
084
788
788
3952
3952ครับพี่น้อง ครับก็มาเบิ่งเอาน้ำพอสมคิดอยู่บ้านโน่นบกนะครับ โคมแม่ลูกนะครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ครับ มีรถรับส่ง
นี่ครับ
รถรับส่งจากกิโลครับ
100 โลแล้วครับฟรี
100 โลฟรีเนาะ
ครับ
จากท่านก็จังคุยกันครับพี่น้องครับมาเบิ่งเอานะครับน้ำพอสมคิดเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกนะครับสูง ดีครับสูงเทอเลอเลยครับพี่น้องโอ้ยครับพี่น้องเอาครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ